สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะวงการบันเทิงบันนี้สิพามาเบิงหนุ่มน้อยหน้ามนคนสารคามมีนามว่าน้องกาฟิวอายุ 13 ปีเท่านั้นพี่น้องจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเพิ่นได้มาออดิชั่นกับบอสบอยแล้วเนี่ยบัดนี้มี เคมีตรงกันจักแบบใดพี่น้องนะครับบอสบอยก็เลยให้โอกาสนี่รับไว้นะครับขึ้นโชว์บนเวทีหลังจากโชว์มือแรกมือสองมือสามไปพี่น้องกระแสดี กระแส ดังกระแสเปี้ยงสำหรับน้องกาฟิลด้วยรูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็น้ำเสียง บอกเลยว่าผ่านนะครับบอสบอยก็เลยถือโอกาสตรงจุดนี้นะครับให้เดินสายในช่วงปิดเทอมว่าจังสั่นละ นะครับให้เดินสายในช่วงปิดเทอมบัดนี้ก็เลยอยากสิมาให้พี่น้องนี่แฟนคลับช่องเลาะหมอลำนี่ได้เบิ่งได้ชมกันว่าความสามารถของน้องกาฟิลนี่เพิ่นยกให้เป็นพระโอรสน้อยลูกชายของบอสบอยแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับสมาชิกในวงว่าสิเป็นแม่นมอาร์ตหรือว่าศิลปินทุกคนนี่ให้การดูแลนะครับให้การสนับสนุนคอยสอนจังสั้นจังสี่เด้อนะครับเพราะน้องก็เพิ่งอายุ 13 ปียังเด็กน้อยอยู่ดังนั้นก็ต้องเรียนรู้เก็บประสบการณ์ไปถือว่าอายุน้อยที่สุดในวงแล้วก็หายากนะครับที่บอสบอยเปิดโอกาสให้แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็บอกเลยว่ามีกระแสได้พี่น้องอีกอย่างน้อยอาจจะเป็นพระเอกที่โด่งดังคนหนึ่งสำหรับน้องกาฟิวลองไปฟังน้ำเสียงเบิ่งนะครับว่าเป็นแบบใดพี่น้อง
ครับสวัสดีครับน้องกาฟิวภัทรพงศ์กุมารหน่อยหมอลำใจเกินร้อยครับ บักลาอายุ 13 ปี ผู้บ่าวสำหน่อยจากจังหวัดมหาสารคามตั้งใจว่าอยากมาเป็นพระเอกว่าสั่นป้านคือสิคุยกันแท้อายุ 13 ปีสมัยสิล่ำเป็น
ล่ำคือเลยว่าเสียงดีพ่อกูแล้ว
ล่องล่ำให้พี่น้องฟังแน่
อ่ะได้เลยแคน
ไปคือลูกไปนะ
ราตรีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว
ปุ่นนภากำลังมัวมืดบังปีทาง ในช่วงกลางของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาแด มวนแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอ้อมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโต สำเนียงบอกกันสนอกราบเชิงก่อนบ่ไพ่เลาะโปรดอภัยให้หลานบาง อย่าปดปังวางถิ่นแก้มดินปนแห่เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ ศิลปินลูกผู้ไทย อยากอายท่านอย่างบ่มอง อดสาชิมตอนน้อง ไว้ดอนตอนมันยืดอดสาลองชิมลึดแก้วมะนาวสำข้าวพอ ของดีน้อไปหน้า มวลศรัทธา อย่าเพิ่มไหล แฟนๆเอ้ยอดสาแง่ขั้นทอนใน ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำเออ เออเออเออเด้อแฟน เออ
อดสายแงทอนไม่ซ้ำได้ทอนคำมาสั่นว่า
บัดลงลูกข้อมันยังดีนะเออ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 
ป้าจะล่ำดีปะนี่เดี๋ยวไอายให้เป็นพระเอกเลย
โอ้ยโอ้ย ไอ้จะได้เท่าก็พอเขาอีก เอิ้นพ่อจะตัวเด้อไอ้จะไหน
ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องครับเดินสายไปกับหมอลำใจเกินร้อยแต่ก็ยังเรียนหนังสืออยู่เนาะถือว่าเป็นเด็กหน่อยอีกคนหนึ่งที่ควรสนับสนุนนะครับอันหนึงนั่นคืออยากสืบสานอีกอันหนึงนั่นก็คืออยากได้อยากดีอยากหาเงินซอยครอบครัวว่าสั่งแต่จังมาขอถึงห่างถึงเวทีขอคุณมาข้อเมตตาจากพี่น้องชาวสกลนครสนับสนุนบักลาหน่อยพระโอรสหน่อยหมอลำใจเกินร้อยแน่ครับแต่ละมีหมอหนึ่งก็บอกมากเลยเนี่ยพ่อครับ เดี๋ยวผมลองน้ำแน่
เธอที่ให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลา ไปลาแล้วปล่อยอายของคงเกินไปไม่กลับมาหรือไปกินปลา ละเมอ คืนคอยนานยามกันใจตายโบราณบัวควายไม้ เคล็ดลับบอกใจเสียทางบ่อน ยังเพ้อขอเป็นที่ คือใจหมดเพื่อรอฟ้า สาวเคยมาไอ้คนน้ำไอ้ของป่าป่ายังไม่เห็นโผล่หน้ามาไอ้ผู้คอยไปลูกใจป่าไปเรียนลงลงเขาสังคมไปลงลงใจไหนอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเก่าได้นอนมือไกลหน้าเคยสุดตาก็ยังขาดเจ้าอยู่น้ำตะพูจะแกนสะเทือนจอมตายยิ่งใหญ่ รักแต่ห่วงใยอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราจะถามลูกสาวสาวคนใกล้ไก่ก็ได้แล้วเพียงที่มือคือหมอเลี้ยงขอใจเอินแถวไว้ไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เปิดกลับคืนมา ฝากกันตาก็แค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันลอนสงสารอยากให้เธอหวนคืนกลับมา หาแม่ของอาแค่นอ หน้าใจพอหนึ่งอายเอินถึงเจ้าวอนวอนต้องตาเรื่องคืนก่อนกับอังนอนกอดเจ้าเองอยู่ใส่ละแฟนอายคือทอดหลายยายาแก่ผู้บอกเจ้าจะเป็นต่อใจอายหลายครั้งแก่คือทอดเจ้าหลายหลายแก่หลายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อคนแพงอายคนเจ้า อยากมา ท่านเดือนกับเดือนพ่อสอใดท่านเดือนกับเดือนพ่อสอใดจะรักใจอายบ่เรื่องตำแหน่งเพราะมาก็แพงอายยังมีให้เจ้าคือเขาบ่แทนไปอายเอิ้นใส่มหาส่งคำเอิ้นนั่นแม่นจะได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อายเอง
ฝากแน่เด้อพี่น้องฝากแน่เด้ออีกหนึ่งศิลปินน้อยอนาคตไกลเลยสำหรับน้องกาฟิลหมอลำใจเกินร้อยลูกชายบอดบอยแล้วก็ลูกชายหลายๆคนนะครับใน วงนั่นละทุกคนเอ็นดูทุกคนให้การดูแลใจใส่อย่างดี นะครับ ล่าสุดนี่ก็มี แม่ๆนะครับพี่ๆหลายๆคนส่งชุดมาให้แล้วก็สิตัดชุดเพชรให้เมื่อวานบอสบอยก็ไปซื้อชุดให้พี่น้องมีแม่ๆใจดีทั้ง ขอนแก่น โอนเงินมาให้บอสบอยให้บอสบอยนี่ไปซื้อชุดให้น้องกาฟิลจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งเอาหน่วยการเป็นจังใดพี่น้องลองคอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งว่าผ่านบ่แบบใดรูปร่างหน้าตานี่ผ่านแล้วเด้ ข่อยว่านี่ผ่านแล้วเด้หน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆโอ้ยอนาคตไกลอนาคตไกลจากจังหวัดมหาสารคามอำเภอวาปีปทุมนะครับช่วงปิดเทอมช่วงนี้แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยไปทำการแสดงอยู่ไสกะสิเห็นน้องกาฟิลอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ